สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou อีกแล้ว วันนี้เนี่ยเรามาเล่นตามแบบนี้เลยตามคนดูพิมพ์มาเขาบอกว่าอยากเห็นพี่เล่น skill โอไลออนหน่อยไม่รู้จะเป็นยังไงไม่เคยเห็นพี่เล่นเลย ใช่ครับผมไม่เคยเล่นโอไลออนมาก่อนเลยเคยเล่นแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยชอบแบบมันไม่ค่อยใช่สไตล์เนาะผมจะลองจัดเซต skill แบบนี้โอไลออนมิเกลแล้วก็หน้าของตัวอะไรเนี่ยอันโตนิโอซานิแล้วก็มีหน้าของตัวน้องตะบองเพชรเออวันนี้ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากเพจซื้อขายเกมกันด้วยครับผมซื้อขายดีเกมไม่ใช่เสียเกมนะผมตรงข้างล่างจริงลิงก์ข้างล่างจากของดีครับจากของ YouTube นะครับพูดเร็วนิดนึงไปดูเกมกันไปกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว skill โอไรออนกันนะท่านผู้ชมมากับทุเรียนเหมือนเดิมแต่ว่าทุเรียนกำลังโดนลุมอยู่ตอนนี้มันจะโดนลุมหรือเปล่าว่าทุเรียนจะลุมเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเลยทุกคนเราเอา skill ตัวนี้มาใช่ไหมตะบองเพชรเนี่ยเราต้องเอามานั่งเฉยๆมันจะนับเวลาไปหลังประมาณหกวิเราห้ามลุกเด็ดขาดห้ามลุกย่อลุกย่อไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับผมนี่เริ่มทำงานได้แล้วไอ้หนุ่มเริ่มหรือยังเริ่มหรือยังมันไม่เริ่มสักทีว่ะเฮ้ยทำงานนี่เออโอ้โหก็จะขึ้นนะโคตรนานหกวิเป็นอะไรที่นานมากจริงๆน่าจะทำสักสองสามวิก็พอผมว่านะครับคือไม่ใช่หรอกคือผมจะเตรียมให้มันถึงหนึ่งร้อย อี พี ก่อนอ่าพอรีสตูดาวเนี่ยจะได้อีกอ่าสองร้อย อี พี จากไอตัวนี้นะครับผมตัวอะไรนะเขาเรียกมิเกลอ่ะเออแต่จบมิเกลอ้าวแม่งตัวนี้มันโหดสลิงไปด้วยเลยครับผมเมื่อกี้นะจบเลยสรุปพีคไม่มีใครลงนะครับมีแค่หนุ่มคนเมื่อกี้ลงทุเรียนที่คิวไปแล้วอีกตัวนึงก็โหดสลิงหนีไปแล้วนะครับจบเลยอดคิวแต่ว่านี่วันนี้เราจะมาเล่นปืนอะไรดีทุกคนผมอยากเล่นปืน sniper ว่ะแต่ว่าปืนคาเก้าแปดก็เป็นปืน sniper ที่ค่อนข้างที่แบบกากมากก็เลยแบบไม่เอาดีกว่ามันถ้ามันทำคือมันต้องได้ทำวงทำ bug ก็เลยแบบไม่อยากจะทำอ่ะเดี๋ยวสับรัวกันเดี๋ยวคนดูร้องอีกอ่าวินี่ไงทอกรอนแต่ตังค์ไม่มีเลยว่ะเนี่ยต้องยิงบอสเพื่อเบิกของนะผมดูทรงแล้วเนี่ยอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดบอสดีกว่าทุกคนแบบยิงคงยิงของเอาบอสก่อนมารีบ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 ไปรีบไปงานด่วนวันนี้งานด่วนต้องรีบโชว์ของโชว์ step นะฮะเกิดดิบอสเอออ่ะ เอ็ม หนึ่งสี่เลยมาวันนี้ เอ็ม หนึ่งสี่ แม่งเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเล่นปืนเลยดี เอ็ม หนึ่งสี่ เลยก็ได้มาเป็นละหกร้อยหรือว่าเล่น เอ ดับเบิลยู ดี เอ ดับเบิลยู ก็อยากเล่นเหมือนกัน ยิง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 ไม่ต้องฝันยังจะฝันอีกยิงเออตายไปซะโอเคแค่นั้นเลยเฮ้ยบอส Free Fire ที่มันทำมาได้แบบว่าอ่อนดอยมากเลยนะครับผมไม่สู้มือเลยอ่ะทีนี้เราก็พร้อมที่จะแบบว่าซื้อตาราสังหารแล้วกันแล้วสินะท่านผู้ชมไอ้ที่นี่จำเป็นอย่างหนึ่งเลยนะผมต้องบอกไปเลยว่ามันคือยาดมนะเนี่ยไอยาดมเนี่ยจำเป็นมากอุ้ยมีของรถมาชนต้นไม้ไหมเอ้ยไม่ชนไม่ชนเสร็จทุเรียนไหมน่ะเอ้ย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 ดี อี พี เต็มสามร้อยกุ๊กไก่เข้ามาจากไหนกันไม่รู้นะเล่นโซนนี้ด้วยตัวนี้เอาล่ะทีนี้ก็มีตังเก้าร้อยจากกุ๊กไก่มาหนึ่งร้อยนะผมไปซื้อตาล่าดีกว่าไปคอนโดเอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าตู้สังหารซื้อไปเลยครับผมเขาชื่อว่าใครนะอุ้ยเอาฟาร์มาดีกว่าไหมอืมแต่อยากเล่น snipe อ่ะ อ่ะอัพไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราจะใช้ทนายอยู่แล้วนะอัพไปเลย ได้เวลาออกล่าแล้วครับท่านผู้ชมมางั้นเลยแล้วกันรอบนี้ของงั้นงั้นอุ้ยมีคนลงร่มใหม่ด้วยนะครับผมซ้ายมือตัวกระดังตรงทิศหนึ่งร้อยห้านี่ข้างหน้าเราเดี๋ยวแวะไปเอาตัวลงร่มก่อนละกันไปดูดดูดแกล้งมันกันดีกว่านี่ไงวิ่งอยู่เลยวิ่งวิ่งอยู่เลยคนเดียวซะด้วยนะครับผมถ้าโจรล่ารถดูดผมว่าน่าจะตายเลยมั้งเนี่ย ยังไงปัง หงอยกล้อเลยครับจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งมาแล้วก็แกล้ง อะไรดูดดูดจวบจวบไม่ตายไปตายไปตาย damage น่าจะไม่พอนะเมื่อกี้ว่า damage ดูดมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะท่านผู้ชมก็แรงอยู่แหละแต่มันไม่ได้แรงขนาดนั้นเออถ้าเป็น เอ ดับเบิลยู แล้วก็ดูดดิผมว่าน่าจะตายนะ combo นี้ต้องลองดูว่ะเดี๋ยวเรามาลองแบบว่าไปเอาตัวนี้ก่อนละกันนี่ตัวใกล้ๆเราอุ้ยสองตัวกำลังวิ่งมา จะยิงผมไม่ได้ถ้ามันยิงมันยิงโดนนะเนี่ย ชนได้ไหมมาชึบ ยังไงทุเรียนทุเรียน นัดหนึ่งแล้วก็ดูดจวบจวบจวบนี่ดูดฟรีดูดฟรีดูดฟรีจริงๆตอนดูดเดี๋ยวเราสามารถ reload กระสุนหรือว่าเปลี่ยนปืนได้นะครับคุณผู้ชมไม่แน่ว่าทำได้ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าทำได้มั้งนะเฮ้ยเปลี่ยนเป็น sniper ก่อนอ่า Barrett เอามาจากไหนเนี่ยเธอขอละกันนะเมื่อกี้มีเพื่อนเขาอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งตัวนะครับแต่เขาไม่ได้มาด้วยกันมา ดูดิเพื่อนมันถอยนะครับผมเพื่อนไม่รักเพื่อนเลยมาเดี๋ยวไปต่อทุเรียนนี่เหมือนจะมาเป็นพยาบาลเฉยๆนะครับเหมือนจะไม่ได้ยิงเลยนะครับวันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องคอยดูแต่ว่าตัวแรกเขาก็ซัดไปแล้วนะเอ้า เอาแสดงว่าตัวนี้ตายเหรอเนี่ยตายทุเรียนมั้งเนี่ยอีกตัวนึงเนี่ยผมว่านะใช่แน่เลยครับผมไม่เห็นนะครับ <laughs> แน่ตายไปแล้วอ่าตรงโรงเรียนมีคนชุบกันไปด้วยนะเดี๋ยวมาซื้อตาอาหารใหม่ดีกว่าลงก่อนนี่ แล้วเรามาซื้อหน้าของ Barrett เลยละกันอุ้ยตังค์ไม่พอเดี๋ยวขอก่อนทุเรียนทุเรียนขอตังค์หน่อยครับขอตังค์ซื้ออ่า Barrett หน่อยเอ้ยไม่ใช่ดิซื้อตังค์ล่าสังหารนะโอเค พอดีเลยนี่ เอาละทุกคนก่อนที่จะไปห้าตาล่าสังหารเราเนี่ยนะครับผมจะนื่อทำไมวะเนี่ยผมจะมาแวะดู เอ ดับเบิลยู แต่ไม่มี เอ ดับเบิลยู ในตู้เลยสักอันนะครับผมแต่ว่าขอจะเป็นคือยาดมนะบอกไปแล้วว่ายาดมนี่จำเป็นมากสำหรับปืนไม่ใช่ปืน skill ของเรานะครับกระสุน sniper ด้วยโอเค อุ้ยแต่ดูเหมือนว่าขวามือซ้ายมือมีไอ้ดับโหลดนะไม่ใช่ขวานะเป็นซ้าย ไปเรื่อยไหมเดี๋ยวเราไปบุกดีกว่าอ่าเหมือนศัตรูจะเข้าเขตของพีคมาแล้วนะผมอยู่ข้างหน้าเราเลยนะใกล้เราเลยนี่ดูดิอ้าวจะแบบโยกหนีด้วยไปไหนเนี่ยหนุ่มเอ้ยอุ้ยนี่มีตู้ม่วงอุ้ยแล้วไม่มีตังค์นะครับชิบหายแล้วทำไงดีเนี่ยก็ดู ตังค์ไม่มีแต่ตู้ม่วงมาแล้วนะครับผมตู้ม่วงนี่คือมันจะมี เอ ดับเบิลยู นะ ไหนวะตู้ไหนวะ อยู่ในบ้านเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยหนึ่งร้อย ไม่น่าจะรอดแล้วตัวนี้แต่ต้องเอาโอไอรอนดูดโชว์แวบดูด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 เรียบร้อย แล้วก็สามารถแปลงร่างต่อได้เลยนะถ้าแบบว่าเราแบบแปลงร่างได้แบบดูดพอดีไงคือแบบ อี พี เราไม่ลดนะผมสามร้อยเป๊ะๆนะผมก็ครั้งสองครั้งเป๊ะๆนั่นแหละเออวิ่งยังไงผมว่าผมจะซื้อ เอ ดับเบิลยู ได้นะผู้ชม อ่าพันสองใช่ปะมันก็บอกแล้วหกร้อยนะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวจะซื้อกระบอกเดียวก่อนก็ได้ไหมเพราะว่าสองกระบอกมันก็จะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ไงอ้าวกระบอกละสี่ร้อยหรอลดราคาหรอไม่งั้นก็แจ๋วเลยครับผมหวานเจี๊ยบแล้วก็หวานเจี๊ยบ อ๋อเดี๋ยวเราไปขับรถต่อดีกว่าขับรถเข้าไปซื้อตาราสังหารในพีคเอ้ยแต่ว่าตังค์ไม่พอแล้วไปทุเรียนเดี๋ยวเราไปต่อกันเดี๋ยวเรามาเช็คโดรนที่พีคก่อนเลยกันนะผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นจุดขึ้นตรงพีคหนึ่งตัวนะครับเนี่ยอุ้ยนี่ไงข้างหน้าเลยอุ้ยกระตุกกระตุกอะไรวะเนี่ยเอ้า เข้ามาแล้วก็จวบร้อยหกสิบห้าแล้วใช่ไหมดาวไหมเนี่ยดาวไม่ดาวอุ้ยมันยังมีโอไลออน มันมีโอไลออนเหมือนกันมันมีโอไลออนเหมือนกันมันมีโซเนียด้วย ทุเรียนใช้ เอ็ม หกสิบ เหรออ๋อไอทุเรียนใช้ เอ็ม หกสิบ อุ้ยทุเรียนเราขอได้ไหม โอ้ยเนี่ย Free Fire มันเก็บของลำบากเนี่ยเขาดูดิดิคือแบบต้องให้นั่งให้ถูกตำแหน่งถึงจะของให้เก็บขึ้นนะไม่งั้นเก็บไม่ขึ้นนะเนี่ย โอเคเก็บขึ้นแล้วนะครับมีตังค์สี่ร้อยพอดีเลยจากไอ้ตัวนี้ไหนไหนไหนมีคนขับรถอยู่ข้างๆเราเลย มานี่ก่อนถือคาตานะก่อน ข้างหน้าเราเรามีคนขับรถอยู่นะครับ ขับรถติดหรือเปล่ายังไงไม่รู้เดี๋ยวดมยาดมก่อนดมให้มันเต็มสามร้อยก่อนจริงๆไอ้ skill ไอ้หนามผมก็ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคุณผู้ชมเนาะมันแบบมีประโยชน์แค่แบบก่อนบวกอะแต่ถ้าแบบเข้าไปบวกแล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไงอ้าว ยังไงเนี่ย รถชนก็ไม่ลงเลยเหรอเท้าเรียกไงมาเดี๋ยวชวนทุเรียนขึ้นรถดีกว่ามายึดเลยเรายึดรถเลยครับท่านผู้ชม ขึ้นไปต่อเลยกำลังมีตาลาสาเรากำลังมุ่งหน้าเข้าวงอุ้ยตะขาซ้ายมือข้างล่างมีคนด้วย ไหนเอ่ย ตรงไหนวะ มันมีจุดขึ้นแต่ผมมองไม่เห็นจุดมันอะตรงนู้นเลยโอ้นี่ไง เรียบร้อย ฟันดีครับน้องเม็ดเดียวพอขึ้นรถมาครับทุเรียน อ่าทุกคนกินข้าวกันเลยครับตอนเช้าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ อุ้ย เฮ้ย อ๋อตัวไกลตรงนั้นเหรอ โอเค ไอ้ตัวนี้มันไปไหนแล้ววะตัวนี้มันยิงเราเลยคนดูตัวนี้ปะที่มันมุ่งหน้าไปนู้นปะ ผมว่าน่าใช่แน่เลย อ๋อมันถอยมันถอยมันถอย นั่นแน่อยู่ตรงต้นไม้ข้างหน้านะครับเอาละเดี๋ยวเราจะเอาแบบ เอ ดับเบิลยู เข้าไปแบบม้วนเขานะ ตั้งให้บอกก่อนหนึ่งก้อน ต้องยิงให้โดนหนึ่งเม็ดให้เขาดู แล้วก็ดูด แล้วก็ดูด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 ไม่ตายเหรอดูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้อะตายไหมยังไม่ตายอีกโอ้โหเอ้ย เอ้ยมันไม่ตายอ่ะ ทุเรียนเอ้ยทุเรียนยิงใครเราหลังนั้นอ่ะ เอ้ยโอเค damage ขาดนิดเดียวก็ไม่ตายอ่ะเมื่อกี้อะไรวะจะโชว์โอไอออนแบบเท่ๆซะหน่อยครับผมไอ้นี่มันทำให้ผมดูแย่นะไอ้สองทุเรียนเข้าวงได้แล้วเข้ามาวันนี้ มันมีคนเหรอ อ๋อยิงคนอยู่โอเค เราไม่รู้ว่าเธอยิงคนอยู่ sorry ละกันเดี๋ยวน่าต้องเก็บยาเล็กผมทิ้งไปหมดเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนี่ผมจะเก็บแต่ยาใหญ่กับอันที่พอนะครับ มี airdrop ตกตรงนี้ด้วย แต่ผมมองว่าไม่รู้ว่าคนจะขึ้นไปแคมป์บนโรงสีหรือเปล่านะ อืมหรือว่าอยู่นอกวงตัวที่เรียนยิงหมดเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน อ่าซื้อซื้อให้มันเต็มสามร้อยเอาไว้ครับเราจะได้แปลงร่างสองครั้ง แต่ว่าห้ามโดนยิงเลยนะ ถ้าโดนยิงแบบ อี พี มันจะลดไงเดี๋ยวจะแปลงร่างเบิ้ลไม่ได้นะครับ นั่นแหละโอ้ยกำลังมีตัววิ่งเข้ามาเขาดูอ่ากำลังมีตัววิ่งเข้ามาสวยๆวันนี้ โป้งโอ้ยโป้งเอ้ามันดาวเลยโอ้มันก็เล่น sniper เหมือนกัน เมื่อกี้มีตัวข้างล่างอีกไหนเอ้ยทุเรียนออกข้างล่างตัวนู้น ปังเอ้ยมันไม่ดาวทุเรียนมันโดดลงไปแล้วทุเรียนเอ้ย มันมีแค่หนึ่งตัวเดี๋ยวเราจะมาดูดกันโชว์กันอุ้ยนี่เลือดลดจิบหายละต้องดมยามาขึ้นไปก่อน ต้องดมยามันได้สองจุกหรือว่ามันดาววะ เดี๋ยวไม่ดาวนี่หว่านี่ไง ปิ้วอ่าเติมเลือดนี่หนุ่มเติมเลือดนี่หนุ่ม เติมเลือดไปก่อนครับหนุ่ม เติมเลือดอยู่หรอดูดจวบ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 เฮ้ยดูดไม่ถึงมันนะเอ้ยดูดไม่ถึงอ่ะฆ่าไปเลยแล้วกันเลือดอยู่ไหนวะโอ้ยเลือดโดนลุกข้างบน กี่ตัววะน่ะ เราน่าต้องไปข้างบนนะครับผมเราไปข้างล่างไม่ได้ละเราไปช่วยทุเรียนไม่ได้ทุเรียนโดนลุมอยู่อุ้ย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  เจ็บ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 
Headshot.
ตัดออกไปก่อน เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อน มันจะเหลือหลายตัวต้องตัดทิ้งแล้วทุเรียนตายด้วยครับ โอ้ยสวยแล้วเรา โอเคเติมยาให้มันเต็มก่อน ข้างบนมันจะยังมีอีกแล้วเนี่ย มันจะยิงกับตัวข้างล่างนะครับ เฮ้ยแต่เราต้องลงว่ะ แปลงร่างเป็นโอเลี้ยงลงกันจะได้ไม่เสียเลือด แล้วก็ cancel ออกโอเค แต่ว่าเราต้องแบบดมยาให้มันเต็มอ่ะเนี่ยจังหวะที่ผมใช้โอเลี้ยงทุกคนสังเกตดูเกาะผมขึ้นด้วยนะ อุ้ยเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรอ อุ้ยตัวนี้ตายเอาตัวนี้ตายโอ้โห อ้าวเรียบร้อยโดนยังไงหนุ่มบัดดูดจวบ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 ดูดอีกจวบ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 ตายไหมตายไหมโอ้โหมันไม่ตายอ่ะเมื่อกี้มันเข้าไปแค่ร้อยกว่า damage เองท่านผู้ชมโอ้เสียดายนะฮะ ไม่เป็นไร โอ้ยมันออกมา เดี๋ยวเราจะแกล้งมันใหม่ก่อน เราจะแบบวางกองไฟแล้วก็ดมยาให้มันเต็มนะฮะ ในจังหวะเร่งด่วน อยู่ไหนเอ่ย ปังโอ้ยโดนไปร้อยสิบ damage อีกแล้วอ่ะทำไมมันตัวนี้มันถึกจังวะดูดอยู่ <laughs> ตายไปตายดูดมันก็ไม่ตายว่ะเฮ้ยเอ้ยมันไม่ตายอ่ะก็ดูทำไงพี่เราไม่มีเหตุแล้ว โอ้ยโอ้ยเอ้ยมันไม่ตายสักที combo โอเลออนของเราเฮ้ยจบจัดนะครับผมไปก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมเทคนิคโอเลออน ไม่เปรี้ยวเลย